สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขี่ Honda Click นะครับ ที่เราเช่ามาไปทานอาหารในตัวเมืองหาดใหญ่กัน พร้อมแล้วตามมาเลยครับ คลิก สำหรับเส้นทางที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้เส้นทางจากแยกควนลัง นะครับ เป็นถนนตัดใหม่เข้าไปที่ตัวอำเภอหาดใหญ่ ระยะทางประมาณ เจ็ดกิโลเมตรนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองคลองระบายน้ำนะครับ ที่เขาขุดเพื่อป้องกันน้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่ ขณะนี้เราก็เข้ามาถึงตัวตลาดกิมหยงแล้วนะครับ ใจกลางเมืองหาดใหญ่ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรทานกันนะครับ แถวแถวโต้รุ่งนะครับ เลยตลาดกิมหยงไปนิดนึง
ตรงนี้จะเป็น ตลาดโต้รุ่งนะครับ ตรงเขาเรียกผมก็เรียกไม่ถูกมันจะมีศาลเจ้าจีนนะนะฮะจะมีศาลเจ้าจีนอยู่ ตรงนี้จะเป็น มีของทานเยอะเลย ถือว่าเรามา ชมตัวเมืองหาดใหญ่ ยามค่ำคืนกันนะครับตรงนี้จะมีนะครับร้านแปะมอข้าวต้มปลานะครับ โอ้สุดยอดครับร้านนี้
อ่าเราวนมาที่ตลาดโต้รุ่งอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเลยย้อนกลับไปทางตลาดกิมหยงนะครับ มีอะไรทานบ้าง
ขวามือนี่เป็นร้านมะม่วงนะครับร้านมะม่วงชื่อดังเลย ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ก็มากิน ข้าวต้มรสแดงนะครับ ตรงข้ามตลาดกิมหยง ทานนี้ครับ ครับ เอาไข่ด้วยก็ได้ครับ ครับผม มาแล้วนะครับ ข้าวต้ม รสแดงนะครับ เป็นมีทั้งข้าวต้มมีก๋วยจั๊บนะก็ อันนี้เป็น รวมหมูนะครับแล้วก็ใส่ไข่ด้วย นะครับโอ้โหน่าทานมากเลย โอ้รสชาติดีกลมกล่อมเลย มีส้มนิดนึงก็น่าจะพอแล้วพริกไทย ผมว่ารสชาติดีแล้วนะฮะไม่ต้องปรุงเลยเลย โอ้โห อันนี้จะเป็นกระดูกหมูนะครับ อันนี้จะเป็นกระเพาะหมู แล้วก็อันนี้ เป็นหมูแดงนะครับ อันนี้มีเลือดหมูด้วยนะครับมีเลือดหมูด้วยแล้วก็ไข่ ขออนุญาตทานก่อนนะครับ เก็บตังค์ด้วยครับ ครับอันนั้นทะเบียนจริงๆใช่ไหมครับหนึ่ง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 เนี่ยอ๋อ เออ บอใบไม้ยอยักษ์หนึ่ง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 สงขลา ถ้ากลัวผิดร้านนะครับดูรถดัตสันสีแดงนะครับดัตสันช้างเหยียบแล้วก็ทะเบียนหนึ่ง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 สงขลา ตรงข้ามตลาดกิมหยงนี่นะครับหาไม่ยากเลย ไปครับ กลับที่พักกันดีกว่า ส่วนในการกลับที่พักนะครับเราจะใช้สะพานข้ามทางรถไฟนะครับใกล้ๆสถานีรถไฟ ข้ามไปยังตรงเขาเรียกว่าหาดใหญ่ในนะครับวัดหาดใหญ่ใน ไปกันครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามรับชมแล้วก็ ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เราก็กลับมาถึงที่พักนะครับ เป็นที่เรียบร้อย อ๋อเดี๋ยวเราต้องใช้การ์ดนะครับ ใช้การ์ดในการ อ่า ขึ้นลิฟต์นะครับ ที่นี่เราต้องใช้การ์ด โอเค ชั้นห้า พร้อมแอลกอฮอล์ โอเค นะครับเราออกไปข้างนอก ก็ป้องกันระวังเท่าที่ เราทำได้ ดีที่สุดนะครับ เอาละครับ โอเค ถึงชั้นห้าแล้ว ห้องเราก็อยู่ไม่ไกล โอเค โอเคครับใช้เวลาพักผ่อนพรุ่งนี้ อ่าเราจะไป เมืองเก่าสงขลากันนะครับ จะไปเมืองเก่าสงขลากัน อ่าคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ โชคดีทุกท่านนะครับบ๊ายบาย